สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องลูกปัดหิน carnelian นะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี่ก็คือ ลูกปัดหิน carnelian นะฮะ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยลูกปัดหิน carnelian เนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมในการนำมาทำเป็นเครื่องประดับทั้งสร้อยคอและกำไลข้อมือนะครับ ซึ่ง ลูกปัดหิน carnelian เนี่ย เป็นลูกปัดที่ เรานำมาใส่ ประดับ กันมานานประมาณ 2-3,000 ปีเลยนะครับ โดยที่ลูกปัดหิน carnelian เนี่ย ไม่ได้เป็น แร่หินที่มีอยู่ตามธรรมชาติในพื้นที่ประเทศไทยหรือแถวๆนี้นะครับ แต่ว่า มีแหล่ง ที่พบได้ในธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ประเทศอินเดียก็คือแคว้น เดคคานอยู่ทางตอนกลางของประเทศอินเดียปัจจุบันนี้นะครับและที่อินเดียเองก็มีหินหลายชนิดนะครับ ทั้งหินอาเกตและก็ลูกปัดแก้วที่ เคลือบและย้อมแก้วเป็นหลากหลายสีนะครับ ที่ถูกนำเป็นสินค้าส่งออกของประเทศอินเดีย โดยนำมาแลกเปลี่ยนกับ คนในภูมิภาคแถวนี้ก็หมายถึงประเทศไทยในสมัยโบราณนะครับ นี่ที่พูดอยู่ตอนนี้คือหมายถึง 3,000 ปี 2,000 ปีที่แล้วนะครับ ในช่วงยุคสำริดนะฮะ ซึ่งแล้วหิน carnelian เนี่ยที่มีแหล่งกำเนิดอยู่ ตามธรรมชาติจากที่อินเดียเลยเนี่ย มันมาโผล่ที่นี่ได้ก็ด้วยการค้า นะฮะ แล้วคนอินเดียเขาเอา หิน carnelian เนี่ยมาแลกเปลี่ยนกับอะไรเอ่ยในประเทศไทย สิ่งนั้นก็คือ ดีบุก แร่ดีบุกและทองแดงครับที่มีแหล่งแร่อยู่ในประเทศไทยหลายแห่งนะครับ เพราะว่าดีบุกและทองแดงเนี่ยเป็นส่วนผสมสำคัญในการสร้าง เครื่องมือสำริดทั้งหลาย นะฮะ นั่นก็คือสินค้าที่มนุษย์ โบราณเนี่ยยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนำมาแลกเปลี่ยนกัน ในพื้นที่แถวนี้นะฮะ ซึ่งแหล่งแร่เหล็กที่ค้นพบที่นำมาแลกกันที่เนี่ย ก็ไปเป็นของใช้ที่ประเทศอินเดีย และยังมีสินค้าอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับ ที่ อยู่ในแถวนี้แต่ไม่มีที่นั่นและของที่นั่น ที่ไม่มีที่นี่ก็มาของที่นั่นมาอยู่ที่นี่ของที่นี่ไปอยู่ที่นั่น ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนกันโดย การค้าสมัยโบราณเลยนะครับ นี่คือ 3,000 ปีที่แล้วนะฮะ เครื่องประดับพวกนี้ก็เป็นที่นิยมตั้งแต่ในสมัยนั้นเลยนะครับ เป็นเครื่องประดับของ ผู้หญิงและคนที่เป็นตำแหน่งสำคัญในเผ่าสมัยก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดู อย่างรูปที่ทุกท่านเห็นนี่นะครับ นี่คือรูปเจ้าแม่โคกพนมดี แต่ว่าในรูปเนี้ย ไม่ใช่หิน carnelian แต่ว่าเป็นเพราะอันเนี้ยมันอาจจะเก่ากว่าช่วง carnelian นะฮะ อันเนี้ยจะเป็นกระดูกและหอยต่างๆที่ถูกนำมาเป็นเครื่องประดับ แต่ ในแหล่งอื่นในประเทศไทยเนี่ยแหล่งขุดโบราณคดี พรหมทินใต้ที่จังหวัดลพบุรีอย่างเงี้ยนะฮะก็ค้นพบ หินอาเกตหิน carnelian ที่ถูกนำมาประดับ ศพผู้ตายในสมัยนั้นน่ะและที่อื่นๆก็มีอีกมากมายนะฮะ นี่ก็เลย เป็น ประวัติศาสตร์อันยาวนานของหิน carnelian นะครับที่ ถูกนำมาเป็นเครื่องประดับ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็ยังนิยมอยู่นะฮะ ไอ้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่มันไม่ใช่ของเก่าที่ ค้นพบในแหล่งโบราณคดีนะนี่ก็คือของซื้อใหม่แต่ว่า ผมก็ซื้อมาด้วยความหลงใหลในประวัติศาสตร์นะฮะ ว่า นี่คือเครื่องประดับที่มนุษย์บรรพบุรุษเราเมื่อหลายพันปีที่แล้วเนี่ย ถือว่า เป็นของแบบชนชั้นสูงของเผ่าเลยก็ว่าได้นะครับใครที่จะมีหินแบบนี้พกหรือประดับร่างกายนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองส่องไฟดูกันนี่ มันก็จะออกสีส้มๆนะฮะ อย่างนี้ แต่ในปัจจุบันเนี่ย หิน carnelian เนี่ยก็ มีหลายอย่างที่ถูกมองเป็นความเชื่อว่าใส่แล้ว สุขภาพดีใส่แล้วเรียกทรัพย์อะไรต่างๆนานาอันนั้นก็เป็นมุมมองที่หลากหลายของวัตถุชิ้นเดียวกันนะอย่างตัวผมจะมองมันในมุมประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วกันหรือส่วนบางคนอาจจะชอบเพราะเจตนาเดิมแต่โบราณเลยว่ามันสวยแล้วเอามาเป็นเครื่องประดับหรือบางคนอาจจะไม่ได้ชอบเพราะมันสวยก็ได้แต่ชอบเพราะเชื่อว่ามันใส่แล้วจะทำให้โชคดีต่างๆนานาแล้วแต่มุมมอง ในวัตถุชิ้นเดียวกันนะฮะอันนี้ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับซึ่ง นี่ก็คือหิน carnelian ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ